ระบบปฏิบัติการที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ เรียกว่า Windows ค่ะ Windows เนี่ยนะคะ แปลว่าหน้าต่างที่จะเปิดไปแล้วก็เจอเอกสารต่างๆ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ค่ะ
เปิดหน้าต่าง ลมมันก็พัดสิลูก แล้วก็ไอเอกสารอะไรบนโต๊ะเนี่ย มันจะไม่ปลิวไปหมดเหรอ
ใช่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 
ใช่ดิ
คือ มันไม่ใช่หน้าต่างแบบนั้นค่ะ มันเป็นชื่อเรียกเฉยๆอะค่ะ
เออ แล้ว เปิดไงเนี่ยมันใส่กรอนอยู่เปล่าเนี่ย
แล้วถ้าใส่กรอนแล้วจะเปิดยังไง
นั่นสิ เปิดไงเนี่ย
ป้าครับ
จ๋า
คือไอ้โปรแกรมเนี้ยนะครับ มันก็มีกลอนแบบที่คุณป้าบอกเลยครับ แต่เราเรียกมันว่ารหัส
รหัส
ครับ
เนี่ยตัวหนูเนี่ย
แล้วก็ รหัสที่ผมพูดถึงเนี่ยเราสามารถพิมพ์ใส่เข้าไปได้ในตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขหรือว่าเป็นตัวหนังสือก็ได้ที่เราจำได้คนเดียวแล้วเราก็รู้คนเดียว เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาดูข้อมูลของเรา
รหัสวิทย์น้ำเข้านาใช่หรือเปล่าพ่อหนุ่ม
เออ น่าจะใช่นะ รหัสวิทย์น้ำอ่ะเนาะแล้วมันเป็นไงอ่ะ เออ ใช่ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะคะ ค่อยๆเรียนไปเดี๋ยวก็ได้นะคะ
ฟ้าครึมครึมมันดูสดใส ทันตา เมื่อเวลาเธอยิ้มให้ฉัน เมื่อลมหนาวพัดมาจนตัวหนาวสั่น อ้อมกอดเธอนั้นคือ ผ้าห่มดีๆ วันที่ลมฉันกลับกล้าลุกขึ้นยืน เมื่อมีมือเธอนั้นยื่นเข้ามา เมื่อผิดหวังฉันยังกล้าปาดน้ำตา เมื่อเธอเดินเข้า มา บอกว่าเธอรักฉัน
อ่ะอ้อเอาชามาลูก
ข้าวเกรียบปลาที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ อุ่นว่าน่าจะเป็นของฝากได้ดีนะคะ
มันขายไม่ค่อยออกหรอกลูก ไปฝากรีสอร์ทขายเขาก็ไม่ยอมรับ
ก็หน้าตามันไม่น่ากินแบบนี้เนี่ยครับ ถ้าไม่ชิมอ่ะไม่รู้นะเนี่ยว่าอร่อย พูดตรงไว้ปะเนี่ย
ก็จริงของพี่เคนอะเอาใส่ถุงแขวนๆไว้มันจะน่ากินได้ยังไง
เอ้าถ้าไม่ให้ใส่ถุงแล้วจะให้ใส่อะไรล่ะดาวใส่ใบตองไง
เอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวอุ่นออกแบบให้ดีกว่าว่าทำยังไงจะออกมาให้ดูหน้าตาน่ากินทำหีบห่อให้ดูดีก็ขายได้ราคาเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ใช่ใช่นอกจากเรื่องของฝากแล้วอะเรื่องการบริการก็สำคัญนะ เดี๋ยวพี่เคนจะแนะนำให้เองว่าบริการยังไงอะจะทำให้ลูกค้าติดใจ
ถ้าเรื่องนั้นในเคนเดี๋ยวก็โดนหรอก น้องๆเขายังเด็กอยู่นะ
เปล่าไม่ได้ทะลึ่งเลยหูย หมายถึงการบริการในโฮมสเตย์หากพวกการต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยคิดมากไม่ได้โถ
แล้วบริการยังไงเหรอคะถึงแบบลูกค้าถึงจะติดใจ
ก็พูดจาเพราะๆไงแล้วก็เอาใจเก่งๆด้วย
ค่ะ
รูปอะไร
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตั้งหนูรูปอะไร ก่อนนะ
ผู้หญิงปะ
เฮ้ยเลียนแบบ
เอ้าไม่ใช่เหรอ ขอบคุณค่ะ
ผมให้
ไม่เอา
ผมให้
ไม่เอา อุ่นเดี๋ยวเนตรมานะ
สวยจัง
สวยมาก <sighs> ฉันชักจะอยากจะอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วสิ
แต่ที่ผมบอกว่าสวยเนี่ย ผมหมายถึงคุณนะ
นี่นายกินยาผิดมาหรือเปล่าถึงได้มาชมฉันเนี่ย ปกติเห็นปากจัดจะตาย
คุณเดี๋ยวนี้ผมก็ยังปากจัดอยู่แต่ว่าผมอยากจะชมบ้างอะไรบ้างไม่ได้เหรอครับ
มาชมฉันทำไม เกลียดฉันมากไม่ใช่เหรอ
ใครบอกว่าผมเกลียดคุณมีแต่คุณนั่นแหละที่เกลียดผมเนี่ย
ก็นายอยากมาทำให้ฉันเกลียดเองนะ
อ๋อ นี่ผมทำให้คุณเกลียดคุณก็เลยเกลียดผมงั้นสิ คุณโทษผมใช่ไหมเนี่ย
ใช่นายทำตัวเองช่วยไม่ได้
แล้วถ้าผมทำให้คุณรักคุณจะรักผมไหม
นาย ฉันไปหาอุ่นกับเคนดีกว่า
พี่เคนร้องเพลงเพราะจังเลยจ้า พี่อุ่นลองบ้างสิจ๊ะเราอยากฟัง
ยายอุ่นเนี่ยนะ ร้องเพลงเป็นที่ไหน
รู้ได้ยังไงว่าฉันร้องเพลงไม่เป็นเคยฟังหรือไง
ก็ไม่เคยไง คนร้องเพลงเป็นอ่ะเขาก็ต้องร้องกันบ้างสิ แต่อุ่นเนี่ยนะไปเกตทีไรอ่ะเอาแต่นั่งฟังอย่างเดียวไม่เคยจะร้องเลยอย่างเงี้ย ร้องไม่เป็นแง่
ไม่ใช่แค่ร้องเป็นนะยังเล่นกีตาร์เป็นด้วย อยากฟังไหมล่ะ
อยากเลยมา
เอามาเอามาเอามา
อ่ะ
โหไม่รู้ซะแล้ว
ทำอะไรใจยังอึดอัดมองที่เธอเธอมองที่อื่นอย่างนั้น เป็นคนหนึ่งที่ยังแอบแอบมองดูเธอและคอยแต่เก็บรอยยิ้ม ห่างจากเธอแค่นี้องศาเดียวจริงๆห่างแค่นี้แค่เอียวตามองแต่ฉันเองก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความในใจ แค่สายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉัน ไม่เคย อยู่ไกลจากสายตา เพียงแค่เธอยอมมองผ่านๆเธอก็คงจะพอได้อ่านตาฉัน เราคนเดียวที่ยังหวั่นๆเธอไม่เคยจะยอมมองกันสัก ครั้ง ห่างจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆห่างแค่นี้ แค่เอียวตามองแต่ฉัน เองก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความในใจ แค่สายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉัน ไม่เคย เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความในใจ แค่สายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉัน ไม่เคย อยู่ไกลจากสายตา
พี่อุ่นร้องเพลงเพราะเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็เล่นกีตาร์เก่งด้วยเนาะ
ใช่
อ่ะเอาคืนไปไม่เล่นละ
เร็วๆครับที่ห้องเรียนฮะ
ห้องเรียนมีอะไรอ่ะ
โจรครับ